ข้าวมันไก่ที่ให้เยอะจุใจล้นจานแบบนี้ ในโคราชต้องร้านนี้เลย ร้านมิตรใหม่ข้าวมันไก่ อยู่ตรงแยกกองเมืองถนนสรรพสิทธิ์ และที่เห็นกันอยู่เต็มโต๊ะนี้ก็ราคาเพียงแค่ 200 บาทเองครับ ฟังไม่ผิดครับ เพราะว่าราคาเริ่มต้นอยู่ที่จานละ 50-60 บาท และร้านนี้นะครับ เท่าที่ผมจำความได้ก็เห็นมาตั้งแต่ตอนอยู่ป.1 พ่อแม่พาขับรถผ่านประจำ เพราะว่าโรงเรียนเก่าของผมอยู่ใกล้ๆตรงนี้เอง และไก่สับร้านนี้นั้นจานละ100เดียวเอง น้ำจิ้มเขานี่โคตรเด็ดเลยแหละขอบอก โอ้โห โคตรคุ้มเลยนะเว้ยเอาจริงๆ ทีเด็ดเลยแหละขอบอก ข้าวขาหมูจานนี้ก็พิเศษ 60 บาท มาเป็นจานเปลแบบนี้เลยเปื่อยนุ่มละมุนเลย ร้านนี้ก็เปิดตั้งแต่บ่าย 3จนถึง 5 ทุ่ม ใครแวะผ่านแถวประตูผีแถวแยกกองเมืองก็แวะมาอุดหนุนร้านนี้ได้นะครับ มีหลากหลายเมนูครับทั้งก๋วยเตี๋ยวและกระเพาะปลาก็มี